เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องไอ้ไส้น้องๆเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผมเอาเป็นยังไงเนาะนะครับผมห่อนแดดเด้อนะครับผมแดดแรงขนาดเลยนะครับผมห่อนเอานะช่วงกลางเว้นเนาะนะครับเอาเมื่อนี้กาวันที่6แล้วนะครับวันอาทิตย์ที่6มีนาคม2565นะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับมื้อนี้นะครับผมแอดกสิมาสวยจักหน่อยนะครับผมเที่ยงแล้วบ่ายแล้วสี่บ่ายโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็เกือบจะบ่ายโมงแล้วนะครับผมเอาผู้ใดกินข้าวกินน้ำนะครับผมกินข้าวแซ่บเลยนะครับช่วงเที่ยงๆนะกินข้าวไปน้ำนะครับคุยกันไปน้ำนะครับผมเบิ้งเลขไปน้ำนะครับเพื่อนๆเนาะในคลิปที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับผมหน้าจออยู่ตอนนี้ก็คือสูตรเลขล่างนะครับผมสูตรเลขล่างสูตรนี้นะครับผมเฮาคั่นเมื่อคืนนี่นะครับผมเพื่อนเนาะเราได้คลอดออกมาเมื่อคืนนี้นะครับผมการประมวลผลของเฮาออกมาแล้วนะครับผมในเมื่อคืนนี้ก็คือสูตรนี้ใหม่ล่าสุดนะครับผมสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เด้อนะครับเพื่อนๆเนาะใหม่นะครับเดี๋ยวที่เขียนให้เพื่อนๆในหัวกระดาษว่าใหม่นะครับผมเนาะสูตรใหม่นะครับลงนี่เป็นงวดแรกนะครับผมใหม่ นะครับผมลงให้เพื่อนๆเป็นงวดแรกนะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรนี้บานที่นี่นะครับผมเฮาสีมาเบิ่งเส้นทางการเดินของเขาจักหน่อยนะครับผมในสูตรนี้ได้เลขงวดละ4ตัวนะครับผมมีเลข4ตำแหน่งมาบวกกันนะครับก็คือหลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นหลักร้อยครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่3ได้เท่าไหร่บวก2บวก4บวก1เนาะนะครับเพื่อนๆเฮาสีมาเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งในงวดแรกแล้วเฮาสิยิ่งยาวเลยนะครับผมยาวไปเลยนะครับเพื่อความมั่นจังสีบ่ยาวเนาะนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่สำหรับงวดแรกนี่ก็คือ1กรกฎาคมนะครับเพื่อนๆเนาะ1กรกฎาคมเฮาก็สิมาเบิ่งเลยนะครับผมผลนะครับก็คือการออกสลากตรงนี้นะครับผมแล้วก็สูตรอยู่ตรงนี้นะครับผมแสนหมื่นร้อยหนึ่งร้อยสามนะครับผมนี่นะครับแสนนะครับงวดนี้เนี่ย1กรกฎาคมแสนคือ7นะครับหมื่นคือ1 101คือ7 103คือ5นะครับผม7 1 7 5นะครับเพราะสิว่าบวกกันเลข4ตัวนี้7 1 7 5นี่เขาเขียนลงมาแล้วนะครับผมเพื่อนๆเขาก็บวกกันเลยนะครับผมในงวดแรกเนาะนะครับบานที่นี่ มันก็บ่เป็นงวดแรกหรอกเขาเขียนสลากไว้ซ้ำนี่เขาย้อนขึ้นไปบ่ได้เพราะว่าบ่มีผลการออกสลากเนาะเขาเขียนไว้ซ้ำนี่เนาะนะครับผมแล้วบานที่บวกกันเลยนะครับ7บวก1เป็น8นะครับผม8บวก7เป็น5นะครับผม นะครับ8บวก7เป็น5 5บวก5เป็น0ได้0นะครับผม0บวก2นะครับ0บวก2ได้2 2บวก4ได้6 6บวก1ได้7นะครับผมได้7ในงวดต่อมาเลขออกไปที่70นะครับผมออกมาทั้ง2ตัวเลยนะครับ7007นี่นะครับออก70นะครับเลข0กับเลข7กับเลข0นี่มานำกันเลยนะครับผมมาพร้อมกันเลยนะออกนำกันนะครับเพื่อนๆเนาะในเลขเด่น4ตัวนี้นะครับผมเพื่อว่าเฮาเสียไปจับเทียบชนกับเลขเด่นของเฮาเนาะนะครับมันเดินดีนะครับผมแล้วงวดต่อมานะครับผมนี่ครับผลการเฮ็ดออกมานะครับผมเลข4ตำแหน่งนี้นะครับได้เลข4โตนะครับผมในงวดนี้นะครับเลข9เข้าไปที่หลักหน่วยล่างออก69นะครับผมงวดนี้นะครับเลข3เข้าไปที่หลักหน่วยล่างออก23งวดนี้เลข9เข้าที่หลักหน่วยล่างออก79งวดนี้เลข0เข้าไปที่หลักหน่วยล่างออก90งวดนี้นะครับผมได้8กับ3นะครับออก83มานํกันเลยนะครับผมงวดต่อมาได้3นะครับเข้าหลัก10ออก38นะครับงวดต่อมา ได้9กับ5นะครับผมออก9 5น้ำกันนะครับงวดต่อมาเร็ว9 5แล้วก็งวดต่อมานี่นะครับผม57นะครับเลขออก57ออกมาน้ำกันนะครับผมเลข4ตัวนี้เนาะนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับผมงวดวันที่16พฤศจิกายนนะเห็นออกมาแล้วนะครับผมได้7934นะครับผมเลขออก82ในงวด1ธันวานะครับผมหลุดนะครับงวดนี้หลุดเนาะนะครับบ่เข้านะครับมันได้9อันนี้ได้8อันนี้ได้3อันนี้ได้2เนาะออก2เนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับผมได้8045นะครับผมเลขออกไปที่83เลข8เข้าหลัก10ล่างนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี่นะครับผมงวดต่อมานะครับผมได้ไปที่3590นะครับ3590งวดต่อมาเลขออก36เลข3เข้าไปที่หลัก10ล่างนะครับออก36เนาะงวดต่อมานะครับผมเลข9นะครับผมเข้าไปที่หลัก10ล่างนะครับได้9156นี่เนาะไปที่หลัก10ล่างออก92นะครับงวดต่อมาได้8045เลข0เข้าไปที่หลักหน่วยล่างออก30นะครับงวดต่อมาได้7934เลข7เข้าหลักหน่วยออก57นะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับผมนี่งวดล่าสุดนี่แหละนะครับงวดล่าสุดเนาะงวดวันที่1มีนาคมนี่นะครับผมอันนี้นะครับเพื่อนๆว่าเขียนวันที่ผิดอันนี้ แอดเขียนนี่นะครับก็คือผลการออกสลากนะครับผมเฮ็ดในงวดนี้เพื่อที่ไปออกงวดหน้านะครับผมงวด17พฤศจิกายนนี้นะครับเฮ็ดออกมาแล้วนะครับเพื่อที่ไปออก1มีนาคมนะครับผมนี่นะครับเฮ็ด1มีนาคมเพื่อที่จะไปออก16มีนาคมเนาะนี่อันนี้ผมวัดเขียนไว้เนาะนะครับเพื่อนๆแล้ววันที่งวดนี้นะครับผมเฮ็ดออกมา3590นี่นะครับงวดล่าสุดนี่นะครับเลขออกไปที่07นะครับเลขออกไปที่07เลข0ตัวนี้เข้าหลัก10นะครับผมออก07เนาะแล้วถ้างวดต่อไปนะครับงวดต่อไปก็คืองวดวันที่16มีนาคมนะครับผมงวด16มีนาคมนี่เฮาเฮ็ดออกมาแล้วนะครับผมนี่ก็คือได้0267เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาแค่น้อยเดี๋ยวมันสิผิดเนาะนะครับผมสูตรของเขาก็คือแสนหมื่นหน่วย101 103นะครับผมนะครับแสนหมื่น101 103นะครับผมเฮาสิจับเลขมาเลยนะครับแสนหมื่น101 103นะครับแสนหมื่นนะครับผมแสนหมื่นก็คือนี่ครับผมหลัก แสนเลข0นะครับผมหลักหมื่นเลข6นะครับผม101ก็คือเลข2นะครับผมเลข101เลข2 103เลข2นะครับเลข2คือกันเนาะก็สิได้0622นะครับผมเอามาใส่นี่เลยเพื่อที่จะเอามาบวกกันเนาะนะครับนี่นะครับ0622นะครับตำแหน่งนี้เนาะนะครับบวกกันเลยนะครับผม6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น0นะครับผม6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น0บ่ผิดเด้อบ่ผิดเด้อนะครับผมได้0นะครับ0ไปอีก2ได้2นะครับ2บวก4เป็น6นะครับผม2บวก4เป็น6เด้อนะครับ6ไปอีก1เป็น7นะครับผมก็คือแบบนี้นะครับไปอีก1เป็น4นะ3 4ไปอีก1เป็น9เป็น0นี่นะครับอันนี้6ไปอีก1เป็น7นะครับได้0 2 6 7นะครับผมในงวดนี้แล้วเลข0 2 6 7นี่นะครับผมเฮาเสียวมาเทียบเด่นใส่กับตัวนี้นะครับผมใส่กับเลขเด่นของเฮานี่นะครับ ว่ามันสิเป็นไปแนวใดนะครับผมนี่นะครับผมเลข0267นี่เฮาได้เอามาเขียนใส่นี่นะครับผมนี่นะครับเฮามาเขียนใส่นี่นะ0267ที่เฮาได้เมื่อกี้นี่นะครับเพื่อสิเอามาเทียบนะครับผมเพื่อที่จะเอามาเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันสิเป็นแนวใดนะครับผมเพื่อนเนาะมันคือมุนเอเล่จังซี่ละแอดคอยตาไล่น้ำเจ้าเลยนี่ว่าซั่นว่าเจ้าคือเฮ็ดมุนแถวว่าซั่นมันบ่ได้มุนดอกมันเป็นตัวไผตัวมันอยู่นะครับตั้งแต่หมกปลาซิวก็ยังเรียกกินทีละตัวเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะนี่แหละครับผมเฮาสิวานแหทีมันก็เป็นสิ <laughs> แหทีนะครับผม เฮ้ยจะเป็นสิถือกอย่างแน่หรอแหทีเนาะนะครับผมบ่คือแหห่างได้แหห่างมันถือปลาคอใหญ่ได้นะครับเนาะแต่ว่าแหทีนี่ตีนะครับผมจะกุ้งจักซิ่วล่ะเป็นพ่วนมานะครับผมบางโน่นี่ มีแต่เสียว เขาขวงหอมใส่ตัวนี้ซ้ำก้อยกุ้งนะมันทำไปนี่เนาะนะครับผมมันหลายเนาะครับผมเลขเขามันหลายแห้งเนาะนะครับ แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังดอกหลายก็ได้เฮาก็สิเอาเที่ยงคู่เดียวเท่านั้นล่ะอยู่ในนี้นะครับผมเฮาคัดแล้วเฮาจะได้คู่เดียวนะครับผมอันนี้นะครับผมที่ให้เพื่อนๆฟังเด้อนะครับผม เพื่อนๆกับเพื่อนก็บ่ค่อยสิเข้าใจปานใดเนาะนะครับ อันนี้เด่นนะครับเลขเด่นล่างไปได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับผมแก่ทั้งนี้เนาะแก่ทั้งนี้นะครับ หลักเลขเด่นล่างนะครับผมไปได้ทั้ง10ทั้งหน่วยจับเด่นเพื่อจะเอาเลขเด่นที่สุดในเลข3ชุดนี้ในเลข3สูตรนี้4กับสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนี้นะครับวิ่งล่างตัวเดียวนี้ก็เป็นเลขเด่นล่างนะครับผมไปได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับ แล้วบานที่นี่ตัวนี้จับเด่นออกมาแล้วเลขล่างทั้งหมดนี่นะครับผมเลขล่างโอ้ยเลขอันเด่นล่างนี่เนาะนะครับผมจับเด่นออกมาปึ๊บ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 นี่นะครับมันสิได้เลข5หลายกว่าหมู่ก็คือนี่5 1 2 3 4นะครับผมเลข5มีถึง4ตัวนะครับผม เลข5มีถึง4ตัวนะครับผมนี่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นรองนะครับผมนอกจากนั้นก็เป็นรองนะครับผม นี่ครับนอกจากนั้นก็เป็นรองเนาะนะครับแล้วบานที่นี่เฮาเอามาเบิงใส่นี่นะครับผมเฮามาเบิงใส่นี่นะครับผมเลขอยู่นี่นะครับผมเลขตัวนี้นะครับผม0267นี้นะครับผมเฮาสิมาเบิงในสูตรตัวนี้นะครับผม เลขตัวนี้นะครับผม0267นี้มันมาส้นเลข เด่นของเฮาก็คือเลขตัวนี้นะครับผมเลขล่างนี่นะครับ0267เนาะมันก็จะเป็น6กับ7นะครับผมมันจะชนไปที่6กับ7เลขล่างแล้วหลัก10มันก็สิไปที่6กับ7แล้วบานที่นี่มันเป็นจังซี่ความหมายของมันก็คือเลข5ตัวนี้นะครับเด่นล่าง5นี่นะครับหน่วยล่างนี่5 6 7 8 9นี่นะครับผม5 6 7 8 9 0นี่นะครับผมเลข5ตัวนี้นะครับผม เลข5ตัวนี้ นะครับผมมันก็เลยนะครับผม มันจะต้องมาอยู่หลักหน่วยมันเป็นหยังคือมาอยู่หลักหน่วยเพราะว่าหลัก10นี่บ่มีเลข5จักตัวนะครับผม หลัก10ทั้งหมดนี้ที่เขียนมานี่นะครับผมเลขเด่นบ่เด่นก็สร้างนะครับบ่มีเลข5อยู่นี่นะครับหลัก10เนาะ หลัก10ไม่มีเลข5เพราะฉะนั้นเด่น5ต้องไปอยู่หลักหน่วย นะครับผมแล้วมานี่หลักหน่วยตัวนี้นะครับผม หลักหน่วยตัวนี้เนาะถ้าไอ้หลักหน่วยตัวนี้มันสิได้เด่น5นะครับผมได้เด่น5ก็คือ5ตัวนี้นะครับผมหลักหน่วยเพราะว่าหลักสิบบ่มีเลข5แล้วเลข5แล้วหลัก10ตัวนี้นะครับผมหลัก10ตัวนี้เนาะถ้าเอาเลข0267มาใส่นี่นะครับผม0267นะครับผม0267นะครับผมเฮาสิเห็นเลข6นะครับผม เฮาสิเห็นเลข6นี่ชนกันไปที่นะครับผม เฮาสินับเลข6นะครับผมเลข6นี่มันสำคัญอยู่มันแสลงนะครับผมเนาะเพราะว่ามันเป็นอย่างที่ มันผ่านหูผ่านตาอยู่หลายหลายสูตรขนาดเลยนะครับผมมีแต่เลข6เมืองไปใส่ก็ได้นะครับถ้าจะเห็นเลข6ตัวนี้นะครับผมเลข6ตัวนี้เนาะนะครับแล้วก็เลข6ตัวนี้ตัวที่2นะครับผม ใน2สูตรนี้สูตรนี้มันหลุดเฮาสิบ่นับนะครับผมสูตรนี้มันหลุดมานะครับที่เฮากากบาทสีแดงไว้นี่มันหลุดมานะครับเพื่อนๆแล้วสูตรที่มันบ่หลุดก็คือ6 7 8 9 0กับ6 8 9นะครับผมเฮาเสียวมาเขียนใช่นี่นะครับเลข2สูตรนี้บ่ทันหลุดนะครับนี่สูตรนี้กับสูตรนี้นะครับสูตรที่1กับสูตรที่3สูตรที่2นี่หลุดมานะครับผมเฮาสิบ่นับเฮาสินับเอาสูตรนี้นะครับผมแล้วบานที่นี่เฮาสิเขียนลงมาใส่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่เฮาสิเขียนลงมาใส่นี่ ก็คือสูตรที่1กับสูตรที่3นี่นะครับ6 7 8 9 0แล้วก็6 8 9ในสูตรที่3นี่นะครับ6 8 9เนาะสูตรที่3เนาะ6 8 9นี่สูตรที่3สูตรที่ได้0 2 3งวดที่ผ่านมานั่นล่ะนะครับงวดนี้ได้6 8 9เนาะ บานที่นี่เฮาสิเอาเลขเด่นสูตรนี่นะครับผมสูตรที่เราเฮ็ดเมื่อกี้นี่นะครับผมนี่สูตรนี้นะครับได้0 2 6 7นี่นะครับ0 2 6 7ตัวนี้เอามาใส่นี่นะครับผมเอามาเทียบส่วนใส่กับหลัก10นี่นะครับผม เอามาเทียบชนใส่กับหลัก10นะครับผมหลัก10ของเฮาสิมีเท่านี้เนาะนี่เฮาเขียนมุนๆอยู่นี่มีเท่านี้เด้อนะครับผมเฮาเบิ่งอยู่นี่มันหลายเสือเพราะว่ามันหลาย step เนาะนี่มันหลาย step มันเลยหลายมันเลยเบิ่งคือหลายแต่ที่จริงมันมีเท่านี้นะครับมี2สูตรตัวนี้สูตรใหม่เฮาสิมาเทียบบานพอดีเฮาเทียบแล้วนะครับมันสิเห็นเลข6นะครับ มันสิเห็นเลข6เด้อยู่นี่นะครับผม มันสิเห็นเลข6อยู่นี่นะครับผม เพราะว่ามันชนไปที่เลข6นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่เลขตัวนี้นะครับผมมันชนเลข6หลายกว่าหมู่เฮาสิเอาเลข6เป็นตัวเด่นในหลัก10เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีเลข5นะครับผม อยู่นี่มันมีนี่สูตรเด่นตัวนี้0 2 6 7นี่นะครับเลข6มันสิส้นไปถึง3ตัวเลยเฮาเลข6มาเป็นตัวเด่นเนาะนะครับเพื่อนๆเลข6มาเป็นตัวเด่นแล้วบานที่นี่เลข9ตัวนี้นะครับผมเลข9ตัวนี้เนาะนะครับผมเลข9ตัวนี้มันชนไปที่2สูตรนี้นะครับผมมันชนไปที่2สูตรตัวนี้นะครับผมเลข9ก็คือ2ตัวนี้นะครับเลข9นะครับผม2สูตรนี้นะครับ เลข9ตัวนี้กับเลข9ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับผมแล้วมันก็มาส้นตัวนี้นะครับผมมันมาส้นสูตรที่หลุดนี่นะครับก็คือเลข9ตัวนี้นะครับ นี่เลข9ตัวนี้นะครับมันแสลงคือกันนะครับเฮาเลยจับเอาเลขที่มันชนกันหลายกว่าหมู่ที่สุดก็คือเลข6กับเลข9นะครับผม2ตัวนี้นะครับ เฮาจับมาเป็นเลข6กับเลข9 2ตัวนี้เป็นหลัก10เพราะว่าอยู่ในทั้งหมดนี่นะครับไม่มีเลข5นะครับผมนี่อยู่เบิร์ดพาเลอร์นี่นะครับผมเบิร์ดพาเลอร์นี่ว่ามีเลข5นะครับอยู่ในโซนนี่นะครับอยู่ในโซนขีดอันตรายนี่นะครับไม่มีเลข5นะครับผมเลข5สิมาอยู่โซนนี่นะครับผมมาอยู่โซนหลักหน่วยนี่คือเลข5ตัวนี้นะครับผม หลัก10ตัวนี้เนี่ยว่ามีเลข5จักตัวนะครับ นี่นะครับไม่มีเลข5มีแต่เลข6กับเลข9เลข8ได้ยังก็ว่าไปเนาะนะครับอยู่ในโซนหลัก10แต่ว่าหลักหน่วยมันที่มีเลข5อยู่ชนเด่นนะครับวิ่งล่างตัวเดียวเลข5นี่มาชนตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาเหตุสีสำคัญไปที่เลข5นะครับผมแต่ว่าเฮาเสียววัตถุตัวละ4 6 8เป็นตัวรองนะครับผมนี่นะครับบานที่นี่มันเป็น4บานในความหมายของมัน เลข6ตัวนี้นะครับผมเลข6ตัวนี้ มาครับมันมาชนเด่นในหลัก10นะครับผมเพราะฉะนั้นเลข6ตัวนี้เราจะย้ายมาอยู่ที่หลัก10ให้เลข5นี่ครับผมเป็นตัวคุมในหลักหน่วยแล้วก็พร้อมด้วยเลวันทั้งหลายทั้งปวงนี่ครับผมก็คือเลข4กับเลข8นะครับผมเลข4เฮาก็สิบ่ถิ่มเด้อถึงเขาสิมายากปานใดเฮาก็บ่ถิ่มคือเก่านะครับเฮาเอาเพราะว่าเป็นหยังติถ้าเขามามันก็อยู่ของลอยคือกันเพราะว่าคันเขามาเด่นเฮาก็ให้เกียรติเขาคือเก่านะครับผมถึงเขาสิบ่มาแต่ว่าเขาก็มาลงซื้อไว้อยู่นะครับผมมาลงซื้อมาเสนอตัวอยู่นะครับเนาะแล้วบานที่นี้เฮาสิให้เลขเด่นไปที่หลักหน่วยไปที่4 5 8นะครับผมจับคู่แล้วสิได้เลขทั้งหมด6คู่6 4 6 5 6 8 9 4 9 5 9 8นี่นะครับเพื่อนๆแล้วบานทีนี้เฮาสิให้ตัวเด่นไปที่เลข5กับเลข9กับเลข6นะครับผมพอเลขหาไปยังตีวิ่งล่างตัวเดียวได้เลข5ในงวดนี้เสดนะครับเพื่อนๆมันสิไปทางใดบานเนี่ยมันเซ็ตเฮาแท้แน่นอนนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผมแล้วบานที่นี่เนาะนะครับผม เฮาสิให้เด่นไปที่นะครับผมเลขตัวนี้มันก็คือนะครับผม นะครับมันก็คือ เลข5นะครับผมเลข5เด่นเลข6เด่น ก็คือ56นะครับเลข9เด่นเลข5เด่น95 2คู่นี้นะครับผมเลขบนเด้อเอ้ยเลขล่างเว้ยเลขบนพะนะเลขล่างนะครับเลขล่างเด้อเด้อ95 65เสดไม่ว่าเนาะนะครับผมมาแบบนี้ นะครับเพื่อนๆ95กับ65นะครับผมนี่นะ6คู่64 65 68 94 95 98นะครับผมเลขล่างในงวดนี้นะครับเพื่อนๆเอาแบบนี้เลยนะครับผมก็สิให้เพื่อนๆแบบนี้เนาะนะครับเพื่อนๆว่าจังไดนะครับผมปล่อยมันโลดซั่นว่านั่นเฮ็ดหาสิแตกหยังมาซั่นว่านี่เลขหยังมุนมีตีแหลกแท้ว่าซั่นวายมาสร้างวางซั่นแท้ว่าซั่นว่าเฮากำลังคันข้อมันอยู่นะครับผมเฮากำลังขัดตัวเด่นนั่นล่ะนะครับผมเฮากำลังจับต้นส้นปลายนะครับผมจับหน้าใส่หลังจับหลังใส่หน้านะครับผมดึงหน้าดึงหลังนะครับผม เจ๊กดึงไปไทยดึงมาเนาะนะครับผมนี่นะครับเฮาก็สิได้ออกมาแบบนี้ได้6คู่นี้เด่นที่สุดนะครับหลัก10นะครับผมไม่มีเลข5เลข5ต้องไปอยู่หลักหน่วยเด่นที่สุดนะครับผมแล้วเด่นหลัก10ก็คือเลข6กับเลข9นะครับผมเพราะว่ามันส้นหลายกว่าหมูนะครับผมเลข6กับเลข9เพราะว่าเป็นอย่างที่ถ้ามีเลข8อยู่นี่เฮาก็สิให้เลข8เลข8มันอยู่หลักหน่วยอยู่แล้วเลข8อยู่หลักหน่วยนะครับผมนี่มี6 8 9 8เนาะเลข8นะครับในสูตรนี่เขาก็ส้น2สูตรอยู่แต่ว่าสูตรที่3นี่นะครับผมสูตรที่3นี่เขาบ่มีเลข8นะครับผม นี่สูตรที่3นี่ก็คือสูตรเขาเห็นเมื่อกี้นี่นะครับไม่มีเลข8มีแต่เลข7นะครับผมแต่ว่าสูตรนี่นะบ่มีเลข7มีแต่เลข8นะครับผมแล้วก็สูตรนี่เนี่ยก็มีเลข8นะครับผมแต่ว่าสูตรนี่บ่มีเลข8 8 8 8ไม่มีนะครับผมมันเป็นสิเด้นะครับผมอันนี้7 7อันนี้มันบ่มี7นะครับผม อันนี้คือกัน9 9นะครับผม9ผมบ่มีอยู่นี่นะครับ6 6 6 6นี่มันมาหลายกว่าหมู่นี่มันจะเป็นตัวนี้นะครับผม นี่นะครับผมจะเป็นตัวนี้ได้เลขเดี๋ยวนี้นะครับผมมัน จะเป็นจังสี่เด้เพื่อนๆเนาะนี่ เลขล่างงวดนี่จังสี่เลยนะครับผม เอาจังสี่เลยเอาบานนี่จังข้าเก่าแล้วบานนี่เพื่อนๆได้เอาตัวเดียวท่วนไปโลดนี่ ตัวเดียวไปเลย65ไปเลยนี่ลำไรหยังเนาะมันมาจังสี่เนาะสิวางไหนเนาะ เอาสำหรับเพื่อนๆนะครับผมกสิจักสิวางไหนมันก็มาแบบนี้มาตามสูตรเนาะนะครับสูตรเฮามาคักได้ในสูตรนี้นะครับผมมันก็เดิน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 นี่นะครับผม0267นี่นะครับผมนี่นะครับมันก็มาแบบนี้เนาะนี่3590 07พะนะครับ7934 57ว่าซั่นว่านะครับผมเนาะแล้วก็8045 30พะนะเลขออกแปลกเด้เลขออกแปลกๆเด้เลขงามๆบ่มาเด้เลข8เลขหางสิบ่งามๆบ่มาเด้มาเลข0พะนะครับตัวเดียวโคโลเลยนี่นี่นะครับมาเลข0ตัวเดียวตัวนี้นี่ก็มาไข่อยู่เลขเก้านี่มันก็เด่นอยู่นะครับเลขเก้าคนมากหลายนะครับเนาะคนมากเลขเก้าอยู่เด้นะครับจังสินะ590นี่59คนก็มากอยู่แต่มันออก3 3มันบ่มีแนวอีเนี่ย3อหยังบุ6ปุ่นน่ะ6เพิ่นบ่มีอยู่นี่นะครับผมเป็นแนวนี้ไหนนะครับเนาะเลขตัวนี้มันแปลกนี่นะก็สูตรเฮาเฮ็ดขึ้นมาใหม่นี่นะมันเป็นลูกสอดเนาะนะครับผมแต่มันไกลนี่ตีคักขนาดนี้นี่นะครับเนาะเพื่อนเลยนะครับผมนี่นะครับเลข4ตัวนี่นี่ครับผมมาแน่นอนนี่ตัวได้ตัวนึงอ่ะอยู่นี่นะครับผมนี่แต่ว่าเฮาฟันไปแล้วคือเลข6นะครับเดี๋ยวนี้ เฮาฟันไปแล้วเลข6คาดว่าเลขสิออก6หายอีกต่างหากนะครับผมเนาะเอาก็สิให้เพื่อนๆไว้แบบนี้เลยนี่นะครับผมเอาไปสุดเดียวนี่โลดมันจังบ่ลำไรเนาะซื้อตัวเดียวทนๆโลดนะครับผมมันยังค่อยคักนะครับผม กลับบ่ว่าซั่นตามใจนะครับเนาะ บ่กลับดอกนั่นนะครับผมบ่ต้องกลับมันดอกนี่ใส่ไปตรงๆโลดเพราะมันมาแบบนี้อันนี้ก็หลักสิบชัดเจนอันนี้ก็หลักหน่วยชัดเจนนะครับผมก็สิล่องไว้แหน่เห็นว่าก็ได้ล่องไว้แหน่เห็นว่าก็สิโพสิโพเนาะพะโลพอง่ายเนาะเห็นว่าก็ได้เนาะเห็นว่าก็สิใส่ตัวเดียวโกโก้โลดนะมันบ่กับพะโลอยู่ได้นะครับผมแล้วบานที่นี่65ติ นะครับผมอยู่ในเลขครบ2ตัวล่างนะครับผม มาครบ2ตัวล่าง นะครับเพื่อนๆมาครบ2ตัวล่างได้ไปที่923 467บมี6 5นะครับมีแต่67นะครับผม มีแต่67เอาแล้วเอาแล้วนะครับผมมี67นะครับผมนี่นะครับ นี่แต่67พอนะนี่นะครับผม นี่ได้เลข2ตัวล่างมาครบ2ตัวล่างเนาะนี่ เขาเห็นออกมาแล้วได้ตัวนี้นะครับแล้วเลขเด่นของเขาได้ไปที่ตัวนี้นะครับผม แล้วบานที่นี่เพื่อนๆนะครับผม เพชรว่าอันนึงโซฟังเนาะ ไปสว่างนี่แหละไปอำเภอสว่างแดนดินนี่แหละนะครับไปธุระนะครับผมเมื่อวานนี่ไหมไปเมื่อวานไม่ได้ไปเมื่อเช้านี่ว่านก็ไปเลยเมื่อวานนี่นะครับ ว่านไปธุระไปนั่งกินข้าวอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ไปฮอดปุ๊บจอดรถไว้นะครับผมเราก็ย่างไปเด้ย่างไปไกลเติบเด้เพราะเอารถไปเฮ็ดอูเนาะเอารถไป เช็คนิดหน่อยนะครับก็เลยย่างไปนะครับย่างไป ไปร้านอาหารนะไปร้านข้าวแกงแหละนะครับ ย่างไปย่างไปก็แดดเด้แต่เว้นมันก็เที่ยงเนาะเที่ยงแต่เว้นเที่ยงแต่เว้น5 โมงที่เที่ยงมันแดดแห้งวันเลี้ยววันที่นี่ก็ไปฮอดปานก็เลยไป ยืนไปฮอดร้านเพิ่นแล้วก็ไปยืนเซ้าเมียอยู่หน้าร้านเพิ่นนะครับผมอยู่หน้าร้านเพิ่นยืนเซ้าเมียจักน้อยซะก่อนนะเซ็ตเมียเซ็ตไข่ซะก่อนแล้วจังเข้าไปนั่งในร้านเพิ่นพอดีเข้าไปนั่งในร้านเพิ่นนะครับเพื่อนๆเนาะ เข้าไปนั่งอยู่ข้าวนึงนะครับป้ายร้านเพิ่นไหมมองเข้าไปยืนเซ้าเมียอยู่หั่นไหมนะครับผมพังบึ้มลงมาบะนึงนะครับผม มันเป็นไม้เสื้อล่าเขาเจ้าเขียนเขาเจ้าใส่ติดป้ายนะติดป้ายร้านเพิ่นนะเบอร์ทอกเบอร์โทรยังเพิ่นอยู่ป้ายน่ะเนาะ พังบึ้มลงมาแหมโอ้ยคันมันคนอยู่หั่นนี่ติบ่สนาแต่สิหยิบมันเข้าไปมันเป็นเหล็กเนาะ เป็นป้ายเหล็กแหมพังลงมาแหม ป๊อดโจมสองคนบ่อยากกิ่งพุ่นเด้คันมันทับคนนี่โอ้ยถือข้อหักพุ่นเด้นะครับแต่ว่าบ่ถือเนาะวุดวิดเนาะพอดีเข้าไปนั่งในร้านพอดีพังบึ้มลงมาแหมป๊าดโธ่ บ้านนี้ก็เลยว่าเบอร์โทรเบอร์โทรว่าซั่นเบอร์โทรร้านเพิ่นจำได้แต่โตสุดท้ายได้ครับเด้อโตสุดท้ายนะบ้านเลขที่ก็บ่ได้ถามเบอร์โทรนะครับป้ายที่มันพังลงมานั่นแหละนะครับผมเนาะไปกินข้าวบ้านเนี่ยเขาเจ้าว่าเอาคือเป็นจังซั่นว่าซั่นว่าเพราะมันคือเป็นอันว่าห้อยปีมันนิสัยว่าเป็นจังเทียนะครับแต่ตั้งร้านมันนี่ได้พอ10 ปี20 ปีแล้วบ่เห็นพังลงมาจังเทียว่าซั่นนะครับผมมันโดนก็สิพังธรรมดาเนาะ นะครับผมเลข เบอร์โทรร้านเพิ่นนะครับผมเพิ่นติดป้ายมาหั่นล่ะอยู่ป้ายล่ะตัวสุดท้ายเนาะ3ตัวสุดท้ายเนาะ นะครับผมนี่เบอร์โทร3ตัวสุดท้ายของเพิ่นนะครับผม ตัวกลางจำว่าได้จำได้แต่ตัวขึ้นต้น042เนาะมันเป็นเบอร์บ้านเพิ่นเนาะมันเป็น0เพิ่นเขียนไว้ป้ายนะนี่นะ6167นะครับเพื่อนๆอันนี้คือมาบอกข่าวมันมีเรื่องตื่นเต้นเนาะเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นท่านนี่ป๊าดบ่ซั่นครับมันคือยืนอยู่หั่นคันมันอยู่หั่นโดนประมาณบ่ถึง5นาทีนะครับ ประมาณบ่ถึง5นาทีถ้าบ่เข้าไปในร้านถ้ายืนอยู่หั่นประมาณบ่ถึง5นาทีนะครับผม จักสิตายสิยั่งแล้วมันต่อไปนะครับป้ายอันนั้นมันเป็นป้ายน้อยๆเนาะเป็นเหล็กเนาะ บึ้มลงมาเนี่ยเทื่อคนนี่โอ้ยจะมาข้อหักอยู่หัวแตกเนี่ยเลยล่ะเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับผมเนาะ เฮ้ยนะครับผมวิดวุดวิดไปนิดเดียวนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับพังลงมาเห็นเหล็กตัวนี้นะครับผมอยู่เบอร์โทรเพิ่นทิมเคเลอยู่นะครับ167พะนะเดือคักปานยังบาน พระจันว่าเฮ้ยเกี่ยมันรอดตายนะครับผมเนาะรอดตายเนาะนะครับเพื่อนๆไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารเพิ่นเนาะนะครับผมไปในเมือง ร้านข้าวแกงนะครับผมร้านอาหารตามสั่งนั่นแหละนะครับ นี่นะครับผมเพื่อนๆครับบอกสู่ฟังเนาะเอาสำหรับนี่นะครับเลขของเฮาเด้อได้ไปแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผม เพราะว่าเลขมันเป็นอย่างเตอันตัวนี้เฮาน่าสนใจนะฮะเฮาสนใจตัวนี้เพราะว่ามันเป็นอย่างเลขมันเลขหลายตัวแล้วเลขมันสวยนะครับเลขสวยแต่ว่าตัวนี้นะครับผมมันก็เดินมาดีคือกันนะครับผมมันมี0กับ1นะครับผมนี่ตัวนี้นะที่เฮาลงให้เพื่อนๆเบิ่งว่านนี่นะครับผมนี่สูตรนี่มันหน่อยโตโพดนะครับผมมันได้เลข2ตัว0กับ1พะนะครับผม0กับ1เนี่ยมันก็โอเคอยู่ดอกนะครับผมแต่ว่ามันจังไดมันคือบอกว่าเข้าตัวนี้นะครับผมเลข0ตัวนี้มันกับ มีอยู่2ตัวนี่มีตัวนี้กับตัวนี้นะครับเลข0ก็ได้ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้บ่มี0นะครับผมมี0 2ตัวตัวอยู่นี่นะครับผม นะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมหรือตัวนี้ก็689นี่หลัก10นะครับผมหรือเสี่ยวมาจับใส่0267นี่บ่นะครับผม0267นี่นะครับแต่ว่าหลักหน่วยนี่เขาจับแล้วนี่ นะครับหลักหน่วยเขาจับแล้วนี่เขาจับแล้วเขาจับ4 5 8นี่นะครับหลักหน่วยนะครับหลัก10เขาจับไปที่6กับ9นี่นะครับ2ตัวนี่นะครับ6กับ9นะครับเลข8มีแล้วนะครับอยู่หลักหน่วยนี่นะครับเลข8ตัวนี้มันส้น2ตัวเอาเพื่อนๆนะครับผมกสิให้เพื่อนๆไม่แบบนี้เลยนะครับเรื่องเล่ามีเรื่องเล่าตื่นเต้นมาบอกสู่ฟังนะครับให้แบบนี้เลยนะครับ65นะครับฟันธง65เลยเลขล่างนะครับ65 65คือแล้วนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดกสิเพียงเท่านี้นะครับผมเอานะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีโชคมันรับรวยนะครับผมอยู่ในแห้งเกมหลังต้องคือเกาลานะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีเด้อนะครับผมนี่นะครับเลขของเฮาได้มาแบบนี้เลยนะครับผมในสูตรนี่เดินดีนะครับผมนี่เดินดีเลขที่ตัวนี้โอ้แน่นอนขนาดนะครับผมเพื่อนเนาะนี่มาตามตึงรถนะครับผม0267นะครับผมนี่อันสำหรับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะและกศิลาไปเพียงซ้ำนี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีอยู่แห้งอยู่ดีมีแห้งนะครับมีแต่โชคมีใจโลกมันหลับรวยนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดโซยางนะครับผมเอาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหมายนะครับผมบุญกุศลใดที่ได้ทำแล้วก็ให้ได้ส่งผลบุญภาระนั้นจงหนุนสู้อยู่ทรงนะครับผมให้ไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าให้ได้ บุญหลายๆให้ได้โชคได้หมานให้ได้ความทุกข์ความโศกบ่ให้มีนะครับผมให้เงินทองหลั่งมาไหลมาเทมาเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดกซีเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมลาไปเลยเนาะเอาสวัสดีครับ